มื้อนี้ยายมานาแต่เช้าว่าสิมาเบิ่งเห็ด เห็ดยูคา เทื่อมีหลงเหลืออยู่นำอันน้ำซึมออกจากผ้าใบนี่นะ แต่เก่ามันเคยมี เทื่อมันมี ก็เลยมาหาซอกเบิ่ง หาเบิ่งก่อนมันสิมีบ่ เอ้า เด้เห็ดสองสามดอกอยู่นี่ ดอกสีม่วงๆ สี่ดอก ได้สี่ดอกมื้อนี้ ได้สี่ดอกละ ดอกนุ่มๆ กับดอกเฒ่าสองดอก มาซุมื้อก็บ่เห็น คันคูคันนี้ เพราะว่าสูบน้ำใส่ข้าวมันสิซุ่มลงมาเนี่ย มาอันตีนคูเนี่ย มาหาเบิ่งอีกก่อนมื้อนี้มันสิได้บ่ อันมันก็ออกมาหลายมื้อแล้วล่ะ ยายก็เลยมาหาเบิ่งซุมื้อซุมื้อ ว่าเทื่อมีดอก เกิดมาใหม่มาหยังจั่งซี้นะ เอานี่เด้ นี่แหม เอากันน่า นี่ดอกหนึ่ง สองดอกพู้นเนาะ สามดอก สามดอก สี่ดอก อืม มื้อนี้ดอกหนุ่มๆ เพราะว่าดอกเฒ่าเก็บเมือเบิดแล้ว พอเก็บซุมื้อมันเลย มันเลยบ่มีดอกเฒ่า มันเลยมีแต่ดอกหนุ่มๆ อุ้ยเห็นอยู่สองสามดอก มันน้อยโพดบ่เอาดอก เอาไว้ถ้าเอาเก็บมื้ออื่น หาไปเรื่อยๆ หาไสก็บ่ได้เดะ ต้องหายามมันเลาะตีนน้ำนี่เด้ ค่อยจั่งสิมี ถ้ามันซุ่มมันค่อยออก ถ้ามันบ่ซุ่มมันก็บ่ออก โอ้ อยู่พี้ก็พวมออก เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เก็บมื้ออื่น เพราะว่ามันน้อยอยู่ เดี๋ยว ไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ ฝั่งทางนี้ก็บ่ บ่มีดอกมันแห้ง ฝั่งทางแดดทางตะเวนตกแดดส่อง เลยบ่ค่อยมี ทางนี้ก็จักสิมีบ่มี โอ้ย อยู่ดอนนี้ก็บ่ใหญ่ อืม นี่แหม นี่แหมบ่ใหญ่ หลายดอกอยู่อยู่นี่ บ่ทันใหญ่ ไว้ถ้าเอามื้ออื่นพร้อมกับซุมนั้น คงสิได้จักถ้วยอยู่ดอก เบิ่งวางนี่เด้อ ใหญ่บ่ โอ้ย อันนี้ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด บ่ค่อยใหญ่ บ่ค่อยใหญ่ ย้านได้เอาแต่ดอกใหญ่ๆอันนี้ไว้อยู่ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ บ่ทันได้ใหญ่แหม สิเอาโลดบ่วะ เอาดอก หย่อนเอาดอกใหญ่ๆมันจักหน่อยนี่นะ นี่เอาส่ำนี่ก็เอาเถาะ โอ้ย มื้ออื่นจั่งสิมาเก็บมันค่อยสิได้หลาย มันบ่ทันได้ใหญ่ มีหลายดอกอยู่ บ่ทันได้ใหญ่ เอาส่ำนี้มื้อนี้ เอานี่เด้ อยู่ในหลุมนี่มีสองดอก เอายังหนุ่มๆอยู่บ่ใดนั่น ใส่กระตานำหมู่มัน หมู่มันก็หัวก็ได้ส่ำนี้ล่ะ เห็ดเครื่องตามื้อนี้ ดอกงามค่ะ นี่เห็ดเผิงข้ามพร้อม
เห็นเซเว่นเห็นโลตัสบ่
เห็ดเผิงข้ามมีแต่ดอกใหญ่ๆ
อ้าวธกสอะไรเห็นธกสบ่ธกสอยู่ข้างอยู่ข้างธกส
ข้างไปทางขวา นี่ <laughs> มื้อนี้ได้ขายส่ำนี้เลยใส่พ่อโลบ่เนี่ย
อ้าวโลสองโลแปด
เฮ้อ
สองโลแปด
ได้สองโลแปดพันนะ เฮ้ย มื้อนี้ได้เงินร้อยสี่สิบบาท ตั้งกับหมู่บ้านบ่เบิดแล้วล่ะ <laughs> เท่าเบิดแล้วได้ส่ำนี้
เออ